เปอร์ ค่อยค่อย ค่อยๆ อืม กัดนู่นอีก เออขยับแล้วเว้ย ขยับแล้วเว้ย
ว่ามันหนาด้วยตรงนั้นนะ
อืม เฮ้ยดันดิ้นละ ดิ้นละดิ้นละ
เออ
เปอร์ นะ เปอร์ปลากินเว้ย เปอร์
น่าจะใหญ่อยู่
ใหญ่ใหญ่ คุกแรงนี่
อืม
ร้อยมันขยับ หญ้าหนาด้วย แหม หนาหนา เปอร์เปอร์ปลากินเบ็ดมาถ่ายวีโอหน่อยเร็ว โปมาได้โป ฮะ มันไม่ออกลุงจะได้เรือไปช่วยพ่อมึงเอาออกกันสิ เอ้า
น่าจะใหญ่
อืมถือโทรศัพท์ไว้ลุงจะได้ไปช่วยพ่อมึงเอาออก ออกไหม เอาเรือไหม
อืม ย่างหนา
กินตอนไหนอ่ะ
พี่เนี่ย
กินแรงเหรอ
ไปฮึบฮึบฮึบ ฮึบ ใหญ่อ่ะตัวเนี้ยน่าจะใหญ่ ดิ้นโคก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 เลย
น้ำลงไปแล้วครับหมาน้ำ
ใหญ่แล้วตัวเนี้ย ไม่มาเลย
ตอนนี้มันถ่ายอย่างเดียวแล้วขี้เกียจเยอะแล้วขี้เกียจตกก็ด้วยตอนเนี้ย ว่าจะถ่ายคลิปอย่างเดียว ตามไม่ตก
เออพี่ดูว่า gripper เลย ถึงแล้ว ใหญ่ป่ะ อุ้ย เอามาแล้ว
ไปฟัดกับปลาในป่าไป
มาแล้วมานี่แล้ว
เอาขึ้นเลย
สี่
โอ้ย
ไปสี่บอกแล้วก็เตือนตรงนู้นแล้วเดี๋ยวไอ้ใหญ่มันเข้าแน่
เลย
ถ่ายไว้ดิได้กี่นาทีแล้วน่ะ
ไอ้สี่ โอ้
สี่กว่า
กว่าน่าจะห้านะ
อืม แล้วบันทึกไงจะส่งวิดีโอให้พ่อมึงได้ไง
ส่งไม่ได้หรอกห้านาทีอ่ะส่งไม่ได้แล้ว
ฮะ
ห้านาทีส่งไม่ได้แล้ว นอกจากตัดแล้วแล้วลงอีก